สวัสดีครับก็กลับมาพบกับพวกเราครับ Low Drive Football นะครับก็วันนี้เราจะเป็นคลิปทำคลิปเกี่ยวกับที่ทุกคนหลายๆคนคอมเมนต์เข้ามาว่าอยากจะให้แนะนำเกี่ยวกับการเตะของผู้รักษาประตูครับว่าเตะไงให้ได้ไกลให้ได้แรงครับก็เดี๋ยวก่อนไปชมเราก็ ฝากเป็นกำลังใจพวกเราครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเราด้วยในช่อง Low Drive Football นะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่า
ครับก็ขั้นแรกเลยเราตั้งแต่การวางเท้าเลยครับก็วางเท้าห่างสักคืบหนึ่ง นะครับแล้วก็ปลายเท้าชี้ไปตรงเป้าหมายที่เราจะเตะครับหลังจากนั้นก็ถอยโดยเอียงประมาณสัก สี่สิบห้า องศาแล้วถอยประมาณสัก หก เจ็ด เก้า เพื่อที่เราจะได้มีระยะในการวิ่งในการส่งบอลให้มันแรง ครับแล้วหลังจากนั้นก็การเตะบอล ล็อกข้อเท้า นิดนึง นะครับแล้วก็ช้อนไปที่ใต้ฟุตบอลเลย พอหลังจากนั้นก็ follow ขา โดยที่เปิดปลายเท้าเพื่อที่จะให้บอลมันโด่งครับก็เดี๋ยวไปดู แบบฝึกกันเลยครับ ไปครับ ครับก็การฝึกก็ลองตั้ง marker สัก จุดหนึ่งนะครับแล้วก็ให้คนไปยืนคนหนึ่งครับแล้วก็เตะให้เข้าจุดครับเพื่อที่เราจะได้มีเป้าหมายการเตะด้วยไม่ใช่แค่เตะแรงอย่างเดียวครับก็เดี๋ยวเรามาดูเลยว่า วิธีการฝึกยังไงบ้าง ไปครับ ครับก็อันนี้เรามาดูว่าวิธีการเตะของประตูเตะยังไงนะครับเพื่อที่จะให้บอลแรงให้บอล โด่งนะครับเพื่อที่จะได้ระยะในการเตะ จากเส้นประตู นะครับแล้วก็สิ่งสำคัญคืออย่ากดดัน ไม่ต้องไปกดดันว่ามันจะแรง ต้องโหลูกนี้ต้องเตะให้แรงอย่างนี้ ยังไงก็มีโอกาสแป๊กสูงเพราะเราจะเก่งเพราะงั้นเตะสบายๆผ่อนคลายแค่มองเป้าหมาย target ก็พอแล้วก็ ปล่อยตามสบายให้ผ่อนคลายที่สุดแล้วบอลมันจะไปแรงเอง นะครับก็ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็ฝากติดตามด้วยครับก็ ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจพวกเราด้วยครับในการที่เราจะทำคลิปดีๆมานำเสนอทุกคนต่อๆไปครับก็ฝากช่องพวกเราด้วยครับ Low Drive Football ครับวันนี้ก็ไปก่อนครับสวัสดีครับ